สวัสดีชาวโลกค่ะ วันนี้เปิ้ลนำเจ้า Isuzu นะคะ เครื่อง สามพัน The Onyx ปี สองพันสิบแปด สีดำนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา Isuzu นะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้สีดำด้วยเลขไมล์น้อยด้วย เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูว่ารุ่นนี้ body เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน The Onyx ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด ได้สีดำด้วยนะคะสำหรับลูกค้าลูกเพจนะคะที่มองหาเจ็ดที่นั่งตระกูล PPV แล้วอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ตอบโจทย์ได้สำหรับตระกูล Isuzu คันนี้นะคะพี่นะรายได้ สองหมื่นห้าพัน มีประวัติการผ่อนนะคะ จัดไปนะคะหนึ่งเดือนก็จัดได้นะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะสำหรับ เจ้าตัว The Onyx เครื่อง สามพัน คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะคะ ใครที่มองหา คันนี้รุ่นนี้อยู่ทักทายคาทูแฮนศรีนครินทร์นะ ลูกค้าลูกเพจที่ตอนนี้อายุงานน้อยนะคะ แต่ว่าเงินเดือนอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ขอให้ อายุงาน สี่ เดือนเต็มเท่านั้นนะคะ อายุงาน สี่ เดือนเต็มเท่านั้น ก็สามารถจัดคันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ฝากระโปรงหลังกันนะสำหรับตัวนี้ได้เป็นเบาะสีดำด้วยนะ ได้เป็นเบาะสีดำด้วย ที่ว่างนะคะ ใครที่อยากจะบรรทุกของ ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ตัว The Onyx เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกัน ภายในห้องโดยสารสำหรับคันนี้โอ้กลิ่นใหม่มากค่ะกลิ่นใหม่มากๆเลย เดี๋ยวเปิ้ลพามาดูตัวเลขไมล์ดีกว่า สภาพรถพี่เห็นกันแล้วนะคะ สภาพรถนี่ค่ะทุกแฮนศรีนครินทร์เน้นมากๆเลยสำหรับเจ็ดที่นั่งนะคะตระกูล PPV ต้องให้คาทูแฮนเขาค่ะ เขาคัดสรรสภาพรถทุกๆคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว เลขไมล์กันดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ The Onyx ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขไมล์กันค่ะ สภาพเลขไมล์นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้น ใครมองหารถไมล์น้อย รถที่ไม่ย้อมแมว รถสภาพเดิมๆ ต้องที่คาทูแฮนศรีนครินทร์เรามาดูเบาะตอนสองกันนะคะสำหรับสภาพรถคันนี้ เบาะตอนสองนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะ รถคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะ เราจะมีเขาเรียกว่าหน้าจอสำหรับลูกค้าที่ มีน้องนะคะมีลูกมีหลานนะคะนั่งดูสบายๆมากๆเลยนะเหมือนตัวนี้มันไม่เหมือนกับ Fortuner Fortuner เนี่ยเขาจะไม่มีจอตรงกลางให้นะคะสำหรับ Isuzu กับตัว Mitsubishi เขาจะมีจอ ด้านตอนสองให้นะพี่ดูสภาพเบาะนะคะพี่ดูสภาพเบาะตัวนี้ได้เบาะสีดำนะเป็นเป็นขับสองนะคะปี สองพันสิบแปด ขับสองไม่เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะแอร์เย็นมากเลยนะ ใครที่ ดูเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะคาทูแฮนศรีนครินทร์มีให้เลือกมากกว่าร้อยคันค่ะนะมีทุกรุ่นทุกแบบนะสำหรับเจ็ดที่นั่งตัวนี้ใหม่เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ เปิ้ลแจ้งอีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าลูกเพจที่รายได้อยู่ สองหมื่นห้าพัน มีประวัติการผ่อนแค่หนึ่งเดือนซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะออกรถง่ายทุกอาชีพจัดได้นะคะจบทุกคันดันทุกเคสค่ะอ่ะเปิ้ลฝากเจ็ดที่นั่งของคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ด้วยฝากกดติดตามคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ด้วยนะคะกับเจ็ดที่นั่งที่เยอะที่สุดในโซนศรีนครินทร์วันนี้เปิ้ลขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ